โลกจะกลายเป็นสหพันธ์กาแล็กซีอีกครั้ง จะเกิดอะไรขึ้นกับโลก ไม่นานมานี้ กองกำลังด้านลบได้มายังโลก พวกเขาใช้เทคนิคการควบคุมจิตใจขั้นสูงเพื่อเข้าควบคุมผู้อยู่อาศัยของโลก และเข้าควบคุมทรัพยากรของโลก กองกำลังด้านลบกำลังพยายามจะแทรกแซงทั้งกาแล็กซี่ แต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมด สัตว์ร้ายเหล่านี้สามารถปลอมตัวเป็นมนุษย์ได้เช่นกัน นี่คือสิ่งที่ทำให้เรายาก พวกเขาซ่อนตัวในสายตา อย่างไรก็ตามมีข่าวดีอยู่บ้าง โลกจะได้รับการฟื้นฟู โลกจะได้รับการเยียวยา ความมืดจะถูกกำจัดให้สิ้นซาก โลกจะขึ้นไปสู่มิติที่สูงขึ้น โลกจะกลายเป็นสมาชิกของสหพันธ์กาแล็กติก โลกจะเป็นดาวเคราะห์สหพันธ์กาแล็กซี่อีกครั้ง ในช่วงเวลาไม่กี่เดือนที่ผ่านมา โลกได้ขึ้นสู่มิติที่สูงขึ้น และเรากำลังจะเชื่อมต่อกับสหพันธ์กาแล็กซี่แห่งแสงทางช้างเผือกอีกครั้ง หลายคนจำความเกี่ยวกับสหพันธ์กาแล็กซี่ ดาวเคราะห์ดวงนี้เคยเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มนั้น แต่ถูกตัดการเชื่อมต่อ เราอยู่ในความมืดมานานนับพันปี ในที่สุดเราก็กลับมาสู่เส้นทางได้แล้ว โลกของเราจะต้องกลับคืนสู่สถานะเดิม ในฐานะดาวเคราะห์สหพันธ์กาแล็กซี่อีกครั้ง การพบเห็นจำนวนมากเหล่านี้ได้รับการจัดเตรียมโดยสิ่งมีชีวิตที่มีวิวัฒนาการสูงหลายกลุ่ม ส่วนใหญ่มาจากระบบดาวลูกไก่พีเอเดียน หรือที่เรียกว่าสมาชิกของสหพันธ์กาแล็กซี่ สหพันธ์กาแล็กติกก่อตั้งขึ้นเมื่อ100 ล้านปีก่อน ด้วยเหตุผลประการหนึ่งนั่นคือ เพื่อช่วยโลกในการเปลี่ยนผ่านออกจากห้วงอวกาศ และกลับคืนสู่สถานะสหพันธ์กาแล็กซี่ พวกเขาต้องการอะไร พวกเขาต้องการให้เรากลับมาอยู่ในเส้นทาง เราเคยอยู่ในสหพันธ์ดาราจักรมาก่อน และพวกเขาต้องการช่วยให้เราเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น และเข้าร่วมสหพันธ์กาแล็กซี่อีกครั้ง นี่เป็นกระบวนการที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ และเป็นผลดีต่อทั้งโลกและส่วนอื่นๆของกาแล็กซี่ นอกจากนี้ยังช่วยขยายจิตสำนึกของเรา ซึ่งจะช่วยให้เราเข้าใจความจริงว่าเราเป็นใคร และโลกของเรามีความพิเศษเพียงใด ใครประกอบเป็นสหพันธ์กาแล็กซี่ สหพันธ์กาแล็กติกประกอบด้วยสิ่งมีชีวิตหลายประเภท จากระบบดาวและกาแล็กซี่ต่างๆ สมาชิกบางคนมีรูปร่างเหมือนเรา ในขณะที่บางคนมีรูปแบบที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง มนุษย์ต่างดาว ET ที่พบบ่อยที่สุดคือสิ่งที่เราเรียกว่ากลุ่มดาวลูกไก่พีเอเดียน อย่างไรก็ตามคำคำนี้หมายรวมถึงเชื้อชาติต่างๆ จากกระจุกดาวลูกไก่ด้วย กระบวนการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ โลกอยู่ในกระบวนการเปลี่ยนจากความถี่เดี่ยว มิติที่ 3 เป็นความถี่ที่สูงมากกว่า มิติที่ 5 กระบวนการนี้เรียกว่าการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ ผู้คนบนโลกที่เลือกขึ้นไปสู่มิติที่ 5 จะทำไปพร้อมๆกับโลก สหพันธ์กาแล็กติก ซึ่งรวมถึงสปีชีส์นอกโลกหลายชนิดที่ทำงานร่วมกับมนุษย์มานานนับพันปี ได้ช่วยเหลือมนุษยชาติมาตั้งแต่ต้น และผ่านกระบวนการขึ้นสู่สวรรค์ทั้งหมดนี้ จุดประสงค์ของการมีส่วนร่วมของพวกเขา คือเพื่อช่วยให้เราเพิ่มการสั่นสะเทือน และรักษาตำแหน่งของเราอีกครั้งในฐานะสมาชิกดาวเคราะห์ภายในสหพันธ์กาแล็กซี่ การเสด็จขึ้นสู่สวรรค์หมายความว่า มนุษยชาติจะไม่ถูกปฏิเสธอีกต่อไป และจะเริ่มใช้ชีวิตเป็นหนึ่งเดียวที่กลมกลืนกัน และโลกธรรมชาติรอบตัวพวกเขา เมื่อผู้คนจำนวนมากตื่นขึ้นสู่ความเป็นจริง พวกเขาจะรู้ว่าเราต้องการมุมมอง ความคิดเห็น และทักษะทุกรูปแบบ เพื่อให้เราทุกคนเจริญเติบโต เมื่อวิญญาณตื่นขึ้นมากขึ้น พวกเขาจะเริ่มโอบรับอัตลักษณ์อันศักดิ์สิทธิ์ โดยมองหาคำแนะนำจากภายใน แทนที่จะพึ่งพาหน่วยงานภายนอก ผลกระทบทางโลกของเหตุการณ์ และผลกระทบจากสวรรค์เช่นกัน เรากำลังดำเนินการตามกระบวนการที่รวดเร็วและทรงพลัง แต่ก็เป็นกระบวนการที่เราควรคาดหวังว่าจะตามมาด้วยการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญบางอย่างบนโลกของเราภายในทศวรรษนี้ มีการคาดการณ์ล่วงหน้าว่าโลกจะเปลี่ยนไปเป็นสวรรค์อันเขียวชอุ่มของสิ่งมีชีวิตมากมาย อากาศอันบริสุทธิ์และน้ำที่เป็นประกาย ชาวเมืองจะก้าวขึ้นเหนือความถี่การสั่นสะเทือนที่ต่ำกว่าของความกลัวและการตัดสิน และแทนที่จะใช้ชีวิตด้วยความสงบและความสว่างในใจของพวกเขา ทุกสิ่งเหล่านี้คาดการณ์ว่าจะเกิดขึ้น และสิ่งมีชีวิตในอวกาศจากมิติที่สูงกว่า จะทำให้เกิดความถี่ของพลังงานที่สูงขึ้น ผ่านการมาเยือนโลก ด้วยพลังงานใหม่นี้ที่ท่วมชั้นบรรยากาศของโลก ผู้คนอาจรู้สึกเชื่อมโยงถึงกันมากขึ้น รวมทั้งได้สัมผัสกับตัวตนทางจิตวิญญาณที่แท้จริงของพวกเขามากกว่าที่เคยเป็นมา พวกเขาอาจค้นพบความรู้สึกปิติ โดยกำเนิดในการเป็นส่วนหนึ่งของบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวของพวกเขา พลังงานความถี่สูงนี้จะส่งผลต่อร่างกายและจิตวิญญาณ เมื่อเราเปลี่ยนจากโครงสร้างทางกายภาพที่มีคาร์บอนเป็นโครงสร้างที่เป็นผลึกมากขึ้น และนั่นเป็นส่วนหนึ่งของแผนการอันศักดิ์สิทธิ์ เราถูกขอให้รักษาศรัทธาในอนาคตที่สวยงามซึ่งรอเราอยู่เมื่อเราผ่านช่วงเวลาเปลี่ยนผ่านไปสู่การเป็นดาวเคราะห์สหพันธ์กาแล็กซี่อีกครั้ง โลกจะกลายเป็นสหพันธ์กาแล็กซี่อีกครั้ง มีเสียงกระซิบเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ มันจะเป็นการกระตุ้นทางจิตวิญญาณจำนวนมากอย่างที่มนุษย์ไม่เคยเห็นมาก่อน เหตุการณ์นี้เป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่สำหรับมนุษยชาติ เหตุการณ์ที่เราไม่ถือว่าเป็นสัตว์ที่ถูกควบคุมและถูกจำกัดอีกต่อไป ซึ่งในที่สุดเราก็จะมาแทนที่ดวงดาวอื่นๆของสหพันธ์กาแล็กติกในฐานะสมาชิกเต็มรูปแบบ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นไม่ช้าก็เร็ว และรูปร่างหรือรูปแบบบางอย่างที่ยากจะคาดเดาได้ในตอนนี้ มันเป็นกระบวนการที่ไม่เคยมีมาก่อน แต่มีสิ่งหนึ่งที่เป็นความจริงอย่างปฏิเสธไม่ได้ เรากำลังก้าวไปสู่อนาคตในช่วงเวลาของวัน การเสด็จขึ้นสู่สวรรค์เป็นกระบวนการส่วนบุคคล ความถี่มิติที่5สามารถเข้าถึงได้แล้ว และหากคุณตัดสินใจว่าสิ่งนี้จะเป็นความจริงของคุณ การดำเนินการที่จำเป็นเพื่อรักษาระดับควอนตัมและตั้งโปรแกรมจิตใต้สำนึกใหม่ แสดงว่าคุณพร้อมแล้วสำหรับชีวิตของคุณ ถ้าคุณทำงานโลกรอบตัวคุณจะแปลงร่างเป็นสวรรค์5มิติบนดิน คุณจะแปลงร่างเป็นสิ่งมีชีวิตที่ร่าเริงมีพลังแห่งแสงสว่างบนโลก อาจมีความขาดแคลน ความเจ็บปวด ความทุกข์ทรมานบนโลก แต่คุณเท่านั้นที่ถือกุญแจแห่งความเป็นจริงที่คุณสัมผัสได้ คุณเป็นผู้ตัดสินใจว่าประตูใดจะเปิด ประตูใดจะปิด นี่คือเส้นทางสู่การเสริมอำนาจของคุณ